One News ตรงไปตรงมา
ได้ยินไหมได้ยินไหมโปรดฟังว่าฉันรักเธอเธอจะอยู่ไหนอยู่สุดฟ้าไกลเพียงให้เธอรับรู้
ได้ยินฉันบอกเธอไหมว่าคนคนนี้รักเธอนี่ไงคำว่ารัก ที่เธอรอฟัง ได้ยินไหม
ครับตอนนี้เจ้าของรถจักรยานยนต์ Honda MSX 125cc สีแดงคันนี้กับตำรวจเมืองนครปฐมอยากฝากความรักไปถึงผู้ชายในคลิปวงจรปิดคนนี้อยากพบอยากเจอและอยากพูดคุยด้วยมากถึงจะอยู่สุดล่าฟ้าไกลก็อยากให้รับรู้เอาไว้แม่แต่งตัวก็ดีหน้าตาก็ใช่ว่าจะเป็นโจร500แบบนี้โบราณถึงว่าไว้อย่าตัดสินคนที่หน้าตาแน่แน่ดูทำเข้าทำทีเป็นยืนโทรศัพท์ไปเรื่อยพอสบโอกาสก็แสดงท่าโจรออกมาใช้เหล็กเป็นเครื่องมืองัดช่องเสียบกุญแจฮึบฮึบไม่กี่ฮึบก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ไปหน้าตาเฉยทำเหมือนกับเป็นรถของตัวเอง รถคันนี้พี่เจ้าของทำงานอยู่ในห้างสรรพสินค้าในตัวเมืองนครปฐมขี่มาทำงานทุกวันโจรรายนี้คงจับจ้องมานานหลายวันแล้วพอวันนี้ได้ทีเลยลงมือ โชคดีที่จุดเกิดเหตุมีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่จึงเห็นทั้งหน้าตาและพฤติกรรมชัดเจนฝากถึงใครก็ตามที่รู้จักแจ้งเบาะแสพี่ตำรวจหน่อยถ้าจับได้เอาโล่พลเมืองดีไปเลยส่วนเจ้าโจร500ฟังเอาไว้ ได้ยินไหมได้ยินไหมโปรดฟังว่าฉันรักเธอเธอจะอยู่ไหนอยู่สุดฟ้าไกล เพียงให้เธอรับรู้
ได้ยินฉันบอกเธอไหมว่าคนคนนี้
One News ตรงไปตรงมา